หนึ่งนาทีกับกปถ.
การจอดรถตากแดดเป็นเวลานานส่งผลให้ตัวรถยนต์ร้อนทั่วทั้งคัน ผู้ขับขี่สามารถป้องกันและลดความร้อนของแสงแดดได้ ด้วยการลดกระจกหน้าต่างลง หนึ่ง เซนติเมตร รวมทั้งใช้อุปกรณ์บังแดดเพื่อช่วยลดความร้อนจากแสงแดดที่ส่องเข้ามาในรถ ยกก้านปัดน้ำฝนเพื่อช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของยางปัดน้ำฝน หลีกเลี่ยงการวางวัสดุบางอย่างไว้ในรถ เช่น ไฟแช็ก อุปกรณ์อัดแก๊สต่างๆ เพราะเมื่ออุณหภูมิในรถสูงอาจจะระเบิดได้ และเมื่อจะใช้งานรถให้เปิดระบบปรับอากาศในตำแหน่งที่เย็นที่สุดและแรงที่สุด จากนั้นถอดอุปกรณ์บังแดดออก อย่าเพิ่งปิดกระจกหน้าต่าง เพราะความเย็นจากระบบปรับอากาศกำลังไล่ความร้อนออกจากห้องโดยสาร เมื่ออุณหภูมิภายในห้องโดยสารเย็นขึ้น จึงค่อยนำกระจกหน้าต่างขึ้นสุดทุกบาน พร้อมปรับอุณหภูมิของระบบปรับอากาศตามความต้องการครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก